นะครับสิ่งเหล่านี้ก็คงจะอธิบายเชิงสังเคราะห์ไว้ได้นะครับว่าสงครามไวรัสนั้นมีจริงนะครับและเป้าหมายสูงสุดนะครับในการที่จะขายวัคซีนเป็นสำคัญนะฮะที่ผ่านมาก็มีการพูดกันสารพัดว่าจะมีการ reset ค่าเงินนะฮะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาอย่างที่ผมเรียนมันเป็นสงครามไวรัสสงครามไวรัสจะทำให้ มีการขายวัคซีนได้เป็นอันดับหนึ่ง ของโลก นะครับใครขายก่อนใครขายได้มากใครมีคุณภาพดีกว่าก็สุดท้ายก็ตกไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ขายได้มากกว่าอะไรขายได้มากกว่าอาวุธเพราะทั่วโลกต้องใช้วัคซีนชนิดนี้ นะครับสิ่งเหล่านี้เรียกว่ายุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะมีการวางเกมเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นออกมาเป็นชั้นออกมา สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้นะครับมาอยู่กันนอกสถานที่ฮะผมมาภารกิจในกรุงเทพมหานคร นะครับก็มาอยู่นอกสถานที่กันมาเริ่มต้นกันเรื่องราวของการต่างประเทศกันเลย นะครับเรื่องของโควิด -19 ปรากฏว่าวัคซีนนะครับ ชิโนแวคนะครับก็มีการเปิดเผยวัคซีนช่วยยับยั้งการเสียชีวิตในผู้ป่วยโควิด -19 แต่ป้องกันการติดเชื้อได้แค่ 50% นะครับบริษัทชิโนแวคไบโอเอ็นเทคนะครับผู้ผลิต นะครับชั้นนำของจีนเผยผลการทดลองวัคซีน โคโรนาแวคขั้นตอนสุดท้ายที่บราซิลตุรกีพบ นะครับ สามารถป้องกันนะครับโควิด -19 ได้ 100% ไม่ใช่ผู้ป่วยโควิด -19 ที่มีอาการรุนแรงจนเข้าโรงพยาบาลหรือขั้นเสียชีวิตทว่ามีประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อ <coughs> ได้เพียงแค่ 50% เท่านั้นนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับในขณะที่จีนก็รับรองนะครับวัคซีนต้านโควิดตัวที่ 2 จากบริษัท ชิโนแวคเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ หน่วยงานควบคุมยาของจีนให้การรับรองกรณีพิเศษกับวัคซีนโควิด -19 นะครับตัวที่ 2 ที่ชื่อว่านะฮะโคโรนาแวคของบริษัท ชิโนแวคบริษัทยาแห่งนี้ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ วัคซีนที่ถูกแจกจ่ายแล้วกับกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงที่จะติดเชื้อโควิด -19 ก่อนการรับรอง เพื่อ สำหรับการใช้โดยประชาชนทั่วไปนะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่ สิ่งที่น่าสนใจนะครับในตอนนี้โซเชียลมีเดีย นะครับก็แห่ไว้อาลัย หมอ นะครับที่เป็นผู้เตือนภัยเรื่องของโควิด -19 คนแรก นะครับก็เป็นคนเสียชีวิตไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์จีนหลายหมื่นคน นะครับได้แสดงการไว้อาลัยต่อหลี่เหวินเหลียงนะครับในโอกาสครบรอบ1ปีการเสียชีวิต ของนายแพทย์ผู้ออกมาเตือนเกี่ยวกับการแพร่ระบาดโควิด -19 เป็นคนแรก นะครับหลี่นะครับเป็นหนึ่งในทีมแพทย์ที่อู่ฮั่น แชร์โพสต์บนสื่อสังคมออนไลน์นะครับการแพร่ระบาดของไวรัส คล้ายโรคซาร์ในเมืองแห่งนี้เมื่อเดือนธันวาคมปี 2019 ที่ผ่านมาถูกตำรวจตำหนิ ในตอนแรกฐานปล่อยข่าวลือฮะต่อมาสุดท้ายก็กลับกลายเป็นเรื่องจริง ในสหรัฐอเมริกานะครับก็ปรากฏว่าเกิดเหตุระทึกเกิดขึ้นชายต้องสงสัย บุกรุกฐาน Air Force One สั่งยกระดับคุมเข้มฐานทัพนั้นไปทั่วโลก นะครับกองทัพอากาศของสหรัฐอเมริกานะครับก็ปรากฏว่าประกาศทบทวนมาตรการรักษาความปลอดภัยไปทั่วโลก หลังพบว่ามีการบุกรุกเข้าไปยังฐานทัพอากาศซึ่งเป็นศูนย์กลางการระบาดของ Air Force One นะครับเครื่องบินประจำตำแหน่งของประธานาธิบดี ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาในขณะที่โจไบเดนชี้ทรัมป์นะครับไม่ควรได้รับสิทธิ์เข้าถึงข่าวกรองนะครับเหตุมีพฤติกรรมไม่อยู่กับร่องกับรอย ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกานะครับชี้อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไม่ควรได้สิทธิรับฟังการสรุปข้อมูลข่าวกรองจากรัฐบาลอีกต่อไป เนื่องจากมีพฤติกรรมไม่อยู่กับร่องกับรอย และเสี่ยงที่จะนำข้อมูลอัน ละเอียดอ่อนเหล่านี้ไปเผยแพร่ต่อซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เป็นความขัดแย้งระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับโจไบเดน ในขณะที่ต่างชาติ ก็ปรากฏว่าเป็นที่ปรึกษาขององซานซูจี ถูกทหารทำการควบคุมตัวเป็นที่เรียบร้อย นะครับชอน เทอร์เนลนะครับที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจชาวออสเตรเลียนะครับขององซานซูจีส่งข้อความยืนยันกับรอยเตอร์ว่าเขาถูกทหารพม่าควบคุมตัวไว้ นะครับซึ่งถือว่าเป็นชาวต่างชาติรายแรกที่ถูกควบคุมตัว ภายหลังเกิดการรัฐประหารในพม่าเกิดขึ้นนะบอกว่าผมเชื่อว่าคุณคงทราบเร็วๆนี้แต่ตอนนี้ผมถูกควบคุมตัวแล้วน่าจะด้วยข้อหาอะไรสักอย่างผมก็ไม่แน่ใจผมยังสบายดีและแข็งแรงดีและยืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรผิดทั้งสิ้น นะครับเชอร์เนลระบุในข้อความที่ ใส่อีโมจิรูปหน้ายิ้มมาด้วยนะครับซึ่งสังเกตให้เห็นนะฮะเหตุการณ์ในพม่า นะครับจะเป็นประเด็นว่ามีต่างชาติเข้ามาแทรกแซงและเป็นที่ปรึกษา ขององซานซูจีเป็นจำนวนมาก เหตุการณ์ช็อกนะครับเจนนิเฟอร์ ลอเรนเกิดอุบัติเหตุกระจกปลิวบาดหน้าขณะถ่ายหนัง นะครับ เจนนิเฟอร์ ลอเรนนะครับนักแสดงหนังชื่อดังประสบอุบัติเหตุ จากเศษกระจกปลิวมาบาดที่บริเวณใบหน้าเปลือกตาเลือดไหลขณะถ่ายหนัง เรื่องใหม่ของ Netflix นะครับ Don't Look Up นะครับ ซึ่งเว็บไซต์ของ สำนักข่าวรอยเตอร์แล้วก็เว็บไซต์ The Sun รายงานตรงกันนะครับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจากนางเอกฮอลลีวูดคนดังได้รับบาดเจ็บบริเวณใบหน้าและเปลือกตาเนื่องจากกระจก ปลิวเข้ามาบาดอย่างแรงระหว่างการถ่ายทำภาพยนตร์นะครับที่เธอทั้งคู่ นะครับกับลีโอนาร์โดนะครับ ฮิตาปิโอนะครับที่เมืองบอสตันในช่วงกลางดึกหลังจากเที่ยงวันพฤหัสที่ผ่านมานะฮะก็เป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับนักแสดง ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ประกาศกร้าวนะครับจะส่งเรือพิฆาตแล่นในน่านน้ำของทะเลจีนใต้ นะครับหลังจากจีนส่งเครื่องบินขับไล่นะฮะเข้ามาในพื้นที่ดังกล่าว สหรัฐอเมริกาส่งเรือพิฆาต นะครับจอห์น เอฟ เคนเนดีแล่นเข้าไปในน่านน้ำพิพาทในทะเลจีนใต้ชี้เป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติการเสรีภาพเดินทะเลทางเรือ ขณะที่จีนประณามการส่งเครื่องบินรบแล้วก็เรือรบเตือน ผลักดันให้กลับนะฮะเว็บไซต์ของอัลจาซีรารายงานนะครับว่า เรือรบของสหรัฐอเมริกาเป็นเรือพิฆาต USS John S. McCain นะครับแล่นใกล้หมู่เกาะพาลาเซล ซึ่งจีนควบคุมบริเวณน่านน้ำพิพาทในทะเลจีนใต้หลังจากที่กองทัพเรือสหรัฐอเมริกาได้มีการออกแถลงการส่งเรือพิฆาตจอห์น เอส แมคเคน ไปอย่างน่านน้ำบริเวณนี้เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการเสรีภาพทางเรือทางทะเลภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศซึ่งถือว่าเป็นภารกิจภายใต้ ประธานาธิบดีโจไบเดนเพิ่งเข้ามาดำรงตำแหน่งก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าสนใจเหตุการณ์ในพม่าก็ปรากฏว่าตอนนี้ก็มีคนมาชุมนุมประท้วง นะหลังมีการสั่งปิดอินเทอร์เน็ตตำรวจคุมเข้มชาวเมียนมานับพันนะฮะ มาชุมนุมประท้วงไม่เอาการรัฐประหาร ทหารสั่งปิดอินเทอร์เน็ตนะครับพร้อมวางกำลังปราบจลาจลตั้งแนวกั้นตามถนนต่างๆในนครย่างกุ้งหลังเริ่มมีมวลชนมารวมตัวกันประท้วงเพื่อต่อต้านการทำรัฐประหารในพม่า กลุ่มมวลชนนับพันคนนะก็ออกมาชุมนุมประท้วงเป็นกลุ่มแรงงาน นะครับนักศึกษากลุ่มสหภาพและนักเคลื่อนไหวโดยผู้ประท้วงได้เดินขบวนไปตามถนนในย่างกุ้งและตะโกนให้ล้มล้างเผด็จการและก่อให้เกิดกองทัพยึดอำนาจล่มสลายพร้อมเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวองซานซูจีและพวกแต่กลับถูกปิดกั้นเส้นทางโดยตำรวจปราบจลาจล แต่ยังไม่มีรายงานเหตุรุนแรงหรือเหตุปะทะ แต่อย่างใดนะครับในระหว่างการชุมนุมกลุ่ม Human Rights Watch รายงานว่ามีคนถูกจับกุมจากการรัฐประหารครั้งนี้ รวมทั้งการประท้วงแล้วไม่ต่ำกว่า 150 คนซึ่ง Human Rights Watch ก็ เป็นองค์กรที่ได้รับทุนมาจากฝั่งของสหรัฐอเมริกา นะครับในขณะที่คู่รักชาวสเปน นะครับแต่งงานในโรงพยาบาลระหว่างป่วยด้วยโควิด -19 นะครับคู่รักชาวสเปนซึ่งปรากฏว่าป่วยโควิด -19 ก็จัดพิธีแต่งงานขึ้นมาในโรงพยาบาลในกรุงมาดริด หลังทั้งคู่นะทั้งฝ่ายชายนะฮะอายุมากถึง 70 ปีตัดสินใจขอฝ่ายหญิงวัย 62 ปีคุณปู่คุณย่าแต่งงานขณะที่ทั้งคู่กำลังรักษาอาการในโรงพยาบาลซึ่งกลัวอาจจะสิ้นชีวิต นะครับ ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับโควิด -19 นะฮะกำลังแพร่ระบาดและการแพร่ระบาดครั้งนี้ก็เริ่มมีวัคซีนออกมาโดยวัคซีนส่วนใหญ่นั้นก็จะฉีดนะทั้งหมด 2 เข็มนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องของวัคซีนให้ยาวในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองอธิบายให้ชัดเลย นะครับในเชิงงานวิเคราะห์เรายังได้เห็นว่าสหรัฐอเมริกายังคงก่อกวนจีนอย่างต่อเนื่องแทรกแซงกิจการภายในของจีนฮะพยายามอ้างว่าเข้าไปในน่านน้ำของไต้หวัน ซึ่งเป็นเขตที่ไม่ได้ปกครองโดยจีนนะครับส่งเรือพิฆาตเข้าไปเพื่อยั่วยุจีนให้ทำสงครามซึ่งจีนก็ใจเย็นมากยังไม่ทำสงครามตามที่ สหรัฐอเมริกามีความต้องการ นะครับในขณะที่เหตุการณ์ของพม่า องซานซูจีนะครับก็ยังคงถูกควบคุมตัวหลังจากที่มีการถูกดำเนินคดีในข้อหามีวิทยุสื่อสาร โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับในขณะที่ที่ปรึกษาของเขาเป็นชาวออสเตรเลียน่าสนใจนะฮะเป็นชาวออสเตรเลียเนี่ย ถูกจับกุมตัวนะครับและเขาพอถูกจับกุมตัวไปก็แจ้งไปยังสำนักข่าวรอยเตอร์ นะครับในขณะที่ภาพรวมนั้นก็เกิดการชุมนุมประท้วงต่อต้านและมีการสนับสนุนนะครับเกิดขึ้นในประเทศพม่า ในเชิงงานสังเคราะห์ต้องแบ่งเป็น2ประเด็นนะประเด็นแรกนะครับเรื่องเหตุการณ์ในพม่านะครับเราคงได้เห็นชัดเจน นะครับได้เห็นชัดเจนอะไร นะครับได้เห็นชัดเจนว่าที่ปรึกษาขององซานซูจีที่มีมากกว่า90คนฮะได้รับเงินเดือนกว่า 60,000 บาทเป็นชาวต่างชาติโดยเฉพาะออสเตรเลียสหรัฐอเมริกา อังกฤษนะครับเป็นประเทศที่เคยเป็นเจ้าอาณานิคม นะครับของพม่ามาทั้งนั้นนะทำให้คนพม่าโดยเฉพาะชาติพันธุ์แสดงความไม่พอใจ คราวนี้ทหารพม่าทำการจับกุมตัว นะครับที่ปรึกษาขององซานซูจีซึ่งอยู่ในออสเตรเลีย นะครับองซานซูจีเลี้ยงคนเหล่านี้ไว้ทำไมที่ปรึกษาเหล่านี้ไว้ทำไมเพื่อที่จะเป็นแนวป้องกันตัวเองครับเพื่อไม่ให้ต่างชาตินั้นนะฮะเป็นเขาเรียกภูมิคุ้มกันเพื่อไม่ให้ทหารนะจับกุมเธอง่ายๆสุดท้ายก็โดนจับกุมในที่สุดนั่นคือสิ่งที่เราเห็นชัดเจนว่าในพม่าตอนนี้ไม่มีเสถียรภาพนะครับในก่อนหน้านี้ต้องให้ต่างชาติเข้ามาดูแลควบคุมเป็นที่ปรึกษา นะจนกระทั่งสุดท้ายองซานซูจีจะพยายามแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อริดรอนอำนาจทหารทหารไม่ยอมก็เลยยึดอำนาจตอนนี้สามารถล้มรัฐบาลทหารพม่าได้ไหมล้มไม่ได้ ต่างชาติที่บอกว่าโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกานะครับสหภาพยุโรป UN บอกว่าจะมีการคว่ำบาตรจนถึงขนาดนี้ที่ผมทำคลิปก็ยังไม่ได้มีการคว่ำบาตรอะไร ม็อบที่มีก็แบ่งเป็น2ส่วนม็อบสนับสนุนและฝ่ายต่อต้านในเชิงงานสังเคราะห์ผมเคยเรียนไว้แล้วนะครับยากที่จะไปเล่นงานทหารพม่าชัยภูมิ ที่จะไปชุมนุมประท้วงต่อต้าน นะฮะยากเพราะว่าที่เมืองเตบิดอร์เนี่ยเป็นพื้นที่ที่กว้างมากนะถนน8เลน นะฮะมีม็อบขนาดไหนจะเพียงพอที่จะไปเดินบนถนนเตบิดอร์ก็ไม่ง่ายนะครับนั่นหมายความว่าการจะไปล้มรัฐบาลพม่าเนี่ยคงยากลำบาก นะครับอีกประเด็นหนึ่ง เรื่องของวัคซีนโควิด -19 วัคซีนโควิด -19 ถ้าหุ้นส่วนสังเกตให้ดีนะครับเราจะเห็นว่าวัคซีนโควิด -19 ในชุดแรกๆออกมาไม่ว่าจะเป็นของอังกฤษ นะครับไม่ว่าจะเป็นของจีนไม่ว่าจะเป็นของรัสเซียนะฮะซึ่งออกมาเรื่อยๆโดยเกือบทั้งหมด นะฮะจะฉีด2เข็ม ฉีด2เข็มเข็มละประมาณ400ถึง600 บาทต่อเข็ม นั่นหมายความว่าก็ประมาณ 1,200 ถึง 1,300 นะครับ ถ้าดูไปแล้วเราสังเกตให้ดีนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสหรัฐอเมริกามีการทำสัญญาในยุคประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แต่แรกที่จะผลิตวัคซีนโควิด -19 กับบริษัทจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน นะครับในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองแล้วจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ยผลิตได้วัคซีนแค่เข็มเดียว นะครับ ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองแล้วนะฮะเขาก็ปล่อยวัคซีนที่ฉีดเป็น2เข็มเนี่ยปล่อยหน้าไพ่ออกมา ก็เอาออกมาแสดงเอาออกมาขายเอาออกมาจำหน่ายรับรองโดย UN นะรับรองโดยองค์กรโน่นนี่นั่นแต่ในเวลาอันใกล้ นะครับเราเห็นอะไร ปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาผลิตวัคซีนได้แต่มีเข็มเดียว เข็มเดียวชะงัดเลย นะครับนั่นหมายความว่าอย่างไรต้องมีโควิด -19 ล่วงหน้าอย่างน้อย 1-2 ปีนี่คือเราสิ่งที่เราเห็นละ และที่สำคัญก็คือว่าการจะผลิตวัคซีนได้ เข็มเดียวนั้นคุณต้องมี โควิด -19 ที่สังเคราะห์มาแล้วไม่ใช่แค่วิเคราะห์สังเคราะห์มันออกมาแล้ว นะครับพอมีการประกาศขายวัคซีนที่ ฉีดเข็มเดียวไอ้วัคซีน2เข็มเนี่ย คนงดสั่งซื้อกันเป็นแถว สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้น นะครับและผมเคยเรียนเชิงสังเคราะห์กับหุ้นส่วนไว้นะในยุคประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ เปิดหลักชาตินิยมสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธ สงครามไวรัสเห็นชัดเจนนะฮะมุ่งเป้าหมายในการขายวัคซีน วัคซีนที่มีเข็มเดียวตอนนี้คือจอห์นสันแอนจอห์นสันคือบริษัทแป้งเดิมซึ่งทรัมป์ไปลงนามไปสนับสนุน ให้มีการผลิตวัคซีนชนิดนี้ขายโดยสหรัฐอเมริกาซึ่งต้องมีประชากรอย่างน้อย 7,000 ล้านคนต้องฉีดวัคซีนนี้ไล่ฉีดเข็มเดียวมันแพงกว่า2เข็มนั่นหมายความว่าไอ้เข็มเดียวเมื่อไหร่ ไอ้ฉีด2เข็มหรือ2โดส ขายไม่ออกเลยทีเดียว นะครับสิ่งเหล่านี้ก็คงจะอธิบายเชิงสังเคราะห์ไว้ได้นะครับว่าสงครามไวรัสนั้นมีจริงนะครับและเป้าหมายสูงสุดนะครับในการที่จะขายวัคซีนเป็นสำคัญนะฮะที่ผ่านมาก็มีการพูดกันสารพัดว่าจะมีการ reset ค่าเงินนะฮะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาอย่างที่ผมเรียนมันเป็นสงครามไวรัสสงครามไวรัสจะทำให้ มีการขายวัคซีนได้เป็นอันดับหนึ่ง ของโลก นะครับใครขายก่อนใครขายได้มากใครมีคุณภาพดีกว่าก็สุดท้ายก็ตกไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ขายได้มากกว่าอะไรขายได้มากกว่าอาวุธเพราะทั่วโลกต้องใช้วัคซีนชนิดนี้ นะครับสิ่งเหล่านี้เรียกว่ายุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะมีการวางเกมเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นออกมาเป็นชั้นออกมาก็คือปล่อยวัคซีนออกมาการปล่อยวัคซีนออกมาเนี่ยสิ่งที่ตามมาคืออะไร การปล่อยวัคซีนออกมาก็ปล่อยวัคซีนที่ มี2เข็มตอนหลังของจริงออกมาเหลือเข็มเดียวทำให้ไอ้2เข็มเจ๊งหมดสิ่งนี้คือความลึกซึ้ง สงครามครั้งนี้จึงเป็นสงครามไวรัสที่ไม่ได้ก่อขึ้นโดยจีนเราเห็นชัดเจนฮะมันก่อขึ้นจากฝั่งตะวันตกแล้วโยนความผิดมาให้จีนและสุดท้ายคนที่ได้ประโยชน์ในเชิงงานสังเคราะห์จากวัคซีนชนิดนี้กลับกลายเป็นฝั่งของยุโรปนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ